สวัสดีค่ะ ราคาทองวันนี้ 22 มกราคม 68 พุ่งขึ้นแล้ว ใครสนรีบเลย เทียบราคาปิดวานนี้ ราคาทองวันนี้สมาคมค้าทองคำเผยพุ่งขึ้นแล้ว หลังร่วงลงต่อเนื่อง เทียบราคาสุดท้ายวันที่ 21 มกราคมที่ผ่านมา ทองรูปพรรณขายออกบาทละ 44,600 บาท ราคาทองคำประจำวันที่ 22 มกราคม 68 ปรับเพิ่มขึ้น 150 บาท เปรียบเทียบกับราคาปิดของวันที่ 21 มกราคมที่ผ่านมา โดยทองรูปพรรณขายออกบาทละ 44,600 บาท อ้างอิงข้อมูลล่าสุดจากสมาคมค้าทองคำที่เผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์เมื่อเวลา 9:02 น.ที่ผ่านมา ทองคำแท่งมีราคารับซื้อในประเทศอยู่ที่บาทละ 44,000 บาท ขายออกบาทละ 44,100 บาท ตามประกาศครั้งที่ 1 ประจำวันนี้ สำหรับทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้ออยู่ที่บาทละ 43,206 บาท และมีราคาขายออกที่ 44,600 บาท ส่วนราคาทองคำโลกหรือ Gold Spot อยู่ที่ 2,748 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ สรุปราคาทองวันนี้ 22 มกราคม 68 ประกาศครั้งที่ 1 ทองแท่งรับซื้อบาทละ 44,000 บาท ขายออกบาทละ 44,100 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 43,206 บาท ขายออกบาทละ 44,600 บาท ขอบคุณข่าวสดค่ะ